สวัสดีจ้าพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า วันนี้พามากินข้าวนอกบ้านค่ะ <laughs> ไม่ใช่นอกบ้านค่ะ ข้างหน้าบ้านเองจ้ะ วันนี้ไม่ได้ให้ดูรีวิวต้นไม้นะคะ แต่ก็ให้ดูของบ้านข้างหลังบ้านก็แล้วกันนะจ๊ะเนาะก็ยังมีต้นไม้อยู่ค่ะ เรามาเอาบรรยากาศกันค่ะ วันนี้เมนูนำเสนอนะคะ เรามากินข้าวมันไก่กันค่ะ อันนี้ทำเองค่ะ ทำเองแซ่บเองค่ะ อุ้ยน้ำซุปมันหกเนาะ ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องไม่ต้องขยับที่ รถใครมาจอดหน้าบ้านเราเนี่ย ไม่รู้หรอกำลังทำวิดีโอ เดี๋ยวเราจะตักน้ำจิ้มนะคะ มาราดใส่เลยค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ ยายดาวทำเองค่ะ ยายดาวทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ ราดน้ำจิ้มลงไปค่ะ ทำเมื่อไหร่ก็แซ่บเมื่อนั้นค่ะ แซ่บตะเบิดตะเบอ แซ่บแบบไม่เกรงใจใครอะค่ะ <laughs> พูดจริงนะคะ ไม่ใช่พูดเล่นค่ะ <laughs> อืมหอมถ่าน หอมถ่าน อันนี้จะผัก พอดีมากินข้างนอกแล้วผักใส่ถุงมาค่ะ เราไม่ได้แต่งหน้ามาค่ะ หน้าคนก็ไม่ได้แต่ง หน้าจานข้าวก็ไม่ได้แต่ง อันนี้เป็นแตงนะคะ แตงค่ะ แตง จะหนวกหูหน่อยนะคะ บ้านอยู่ติดถนนค่ะ ผักสลัดก็มีค่ะ นี่จ้า ผักสลัดก็มี เดี๋ยวเราจกมากินกัน มากินกันเลยค่ะ เนี่ย น่ากินไหมคะ บ้านข้างหลังเขาก็มาเดินข้างนอกบ่อยนะคะ เขาพาหมามาฉี่ เขาจะว่า อุ๊ย บ้านนี้เป็นอะไร <laughs> บ้าเปล่าเนี่ย พูดคนเดียว นี่ค่ะ ไก่ค่ะ นี่จ้า เราเอาวะนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มาจ้า มาจ้า มากินกันเลยค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ด อืม อร่อยมากค่ะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ไก่อันนี้ก็อร่อยอร่อย อร่อยทุกอย่างค่ะ น้ำซุปแบบใสๆเลยค่ะ หนวกหูเสียงรถจ้ะ อืม ทำจากหม้อหุงข้าวนะคะข้าวมันไก่ ทำไม่ยากเลยค่ะอร่อยด้วย น้ำซุปจะใช้หัวไชเท้า ข้างหลัง ข้างหลังบ้านเขาออกมาเดินนะคะออกมาทำอะไร <laughs> อันนี้ใส่ใช้ซุปหัวไชเท้าค่ะเพราะว่าลูกสาวแล้วก็คุณสามีชอบ แต่ว่าปกติถ้ากินเองนะคะจะชอบใส่ มะระค่ะซุปมะระอร่อยค่ะ อืม มีหกไหมนี่ มีหยด ไม่ได้เอาทิชชู่ออกมาไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เขินนะเนี่ยข้างหลังบ้านเขาเดินอยู่ เขาต้องได้ยินเสียงเรา มาเดินบ่อยมากเลย ถอนหญ้าทำสวนหน้าบ้านพาหมาเดิน ตากผ้าหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ เมื่อวานหุงสิบถ้วยเลยค่ะข้าว ข้างหลังบ้านเขาเดินผ่านหน้าบ้านเขาอ้อมมาเดินผ่านหน้าบ้าน แต่เขาก็ไม่มองเรานะคะ <laughs> วันหลังเราต้องเอารถไปจอดขวางหน้าถนนใหญ่นะจ๊ะเนาะ จะได้กินได้สะดวกสะดวก รีบกิน แล้วรีบเข้าบ้านค่ะ <laughs> น้ำจิ้มอร่อยอร่อยจ้ะ ลูกชายก็อยากออกมาด้วย ไม่ให้ออกมาจ้ะ อืม อร่อยมาก อร่อยแบบ ไม่เกรงใจคนข้างบ้านเลยค่ะ <laughs> ไม่เกรงใจใครไม่อยากเรียกใครเลยค่ะ อร่อยมาก อืม เวลาเกินจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ อืม ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นแรงกำลังใจค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ